สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัตตี้และรายการ Crypto Focus นะคะ รายการที่เราจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนในวงการ Cryptocurrency ที่คุณจะพลาดไม่ได้ค่ะ เรามาดูสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนกันต่อนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางรัฐบาลยูเครนค่ะ เขาได้ประกาศรับบริจาคเป็นคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin Ethereum ยู เอส ดี ที แล้วก็ Polkadot นะคะ ซึ่งก็มีประชาชนแล้วก็องค์กรต่างๆมากมายเลยค่ะ ให้การตอบรับพร้อมบริจาคด้วยคริปโตเป็นเงินจำนวนมากเลยค่ะล่าสุดค่ะทางรัฐบาลยูเครนนะคะ เขาก็ได้ออกมาทวีต confirm ค่ะว่าผู้ที่บริจาคตามแคมเปญนะคะ ก็จะได้รับ Airdrop เป็นการตอบแทนอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะมันทำให้มีกระแสว่าการที่รัฐบาลยูเครนเขาจะแจก Airdrop ให้แก่คนที่เข้ามาบริจาคนะคะ อันนี้มันคือรัฐบาลยูเครนเขากำลังจะออก ICO อยู่หรือเปล่า โดยคอมเมนต์ส่วนมากก็เป็นคอมเมนต์เชิงลบด้วยค่ะ ว่าทางยูเครนค่ะกำลังหาผลประโยชน์จากสงครามครั้งนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ทางรัฐบาลยูเครนค่ะ เขาก็ค่อยๆเพิ่มรายชื่อเหรียญที่รับบริจาคมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้ก็เปิดรับบริจาคด้วยเหรียญ Dogecoin ด้วยแล้วค่ะ Crypto Focus จะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ